พร้อมหรือยังครับ
อ่ะกรี๊ดหน่อยแล้วกรี๊ดหน่อยแล้ว
บาบ้าพุ่งครับ
สปาบาทุ่ง สปาบาทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย แม่ น้ำนมไปเต่าฉันใช้น้ำคลองมันถึงหอมเขียน สมุนไพรหอมติดใจไม่เสียเรื่องร่างกระเดียวตัวด้วยสมุนไพร ทุ่งไทย น้ำแร่ไม่มีน้ำลงไม่ต้องแค่แช่น้ำคลองช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายกับน้ำแร่และสปาบาน บ้านนาสปาบานทุ่งสปาบ้านนาสปาบานทุ่งหัวใจพาทุ่งฟังเพลงลูกทุ่งไทย
สุดยอดเหนืออากาศตอนนี้ประกาศเลยว่าจากการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้ผ่านไป
ค่ะ
ใครได้รางวัล
เสียงเจ้ยแจ้วมาก น่ารักมาก
ตบมือค่ะ
น้องเฟสน้องฟลุ๊กและน้องนีโอครับ
มีสามท่านเลยเหรอคะ
สามท่านเลยค่ะ เป็นรางวัลชมเชยนะคะ ต่อไปนะคะ
อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะคะ เดี๋ยวดึกกว่านี้เราจะมีถอดเสื้อผ้าโชว์จากพิธีกร
เขาจะดูไหมล่ะ
ต่อไปนะคะ รางวัลดีเด่นค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งอาจารย์
สามท่านยังแจกไม่หมดเลยค่ะ
ค่ะ ถ่ายพระรูปกันอยู่ ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
ช่างหวานจริงๆ สีเขียวกับชุดสีแดงที่ปากสวยมาก
ขอบคุณมากครับ
เป็นคนที่แต่งสมมาก
ไม่รู้จะเขียวไปไหน
ชุดสีเขียวปากสีแดงฟันสีเหลืองนะคะ
ปากสีแดง
เออ
ทุกอย่างรวมกันแล้วคือความลงตัวที่อย่าพูดถึงดีกว่า
ค่ะ
อีกหนึ่งคนใครคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องนีโอป่ะคะ
น้องดีโอได้ดี ต่อไปเป็นรางวัลดีเด่นค่ะ
อ๋อดีเด่นนะคะได้แก่
ดีเด่นมีทั้งมีสี่รางวัลนะคะ ได้แก่ น้องเอิญน้องเจล น้องหนึ่ง น้องเฟรสค่ะ
นักร้องดีเด่น
น้องเอิญน้องเจลน้องหนึ่งและน้องเฟรสครับ
น้องเอิญน้องเจล ดีเด่นนะคะ ดีเด่น
เอ๊ะคนนี้ร้องวันโมเมนต์หรือเปล่า
ไม่ได้รางวัลนะคะ ได้ไหม
ได้เขาให้หนูร้องที่นี่อีกสองเพลงตอนหกโมงเช้านะลูกนะหนูตื่นไม่ไหวอ่ะเนาะ
หน้าตาน่าเอ็นดู แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจทำ
ลูกครึ่งหรือเปล่าลูก
ไม่เหมือนอีเนี้ยพ่อแม่ไม่ตั้งใจหน้าตาเลยออกมาแปลก
ลูกครึ่งอเมริกาค่ะพี่ก็ลูกครึ่งอเมริกาละสิน
พี่ก็ลูกครึ่งเหมือนกัน คุณพ่อสวิตคุณแม่
คือ
ต่อไปนะคะเป็นรางวัล
เป็นฝรั่ง
นักร้องยอดเยี่ยมนะคะ
นักร้องยอดเยี่ยม
ได้แก่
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 ไมค์ค่ะ
น้องไมค์
เพลงอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ อ๋อ
อยู่ในสายลมหรือเปล่า
คนต่อไปนะคะยืนข้างๆกันน้องแยมค่ะ
น้องแยมครับให้รักเดินทางมาเจอกัน
รูปหล่อของเราเอง
นักร้องยอดเยี่ยมเหรอคะสองท่านนี้
ค่ะนักร้องยอดเยี่ยมนะคะ ใครยังไม่ได้รับรางวัลบ้างคะ
ยกมือขึ้น ใครยังไม่ได้ถ้วยรางวัลยกมือขึ้น
อยู่
สาม
ออกมายืน
สามคน
คน
ข้างหน้าเลยครับ
อยู่ข้างหน้าเลยค่ะที่ได้รับรางวัลแล้ว
ออกมายืนข้างหน้าใครที่ได้รางวัลแล้วถอยมาแถวหลัง
ถอยมาด้านหลัง
อ่าน้องจะได้รางวัล
นะครับถอยมา
นะคะ
แล้วถอยมาลูก
เวทีด้านหลังลูกถอยมาด้านหลังค่ะ ถอยมาด้านหลังแป๊บ
รางวัลที่จะประกาศเป็นรางวัลอะไรคะ
ชนะเลิศ
ชนะเลิศและรองอันดับหนึ่งและรองอันดับสอง
ค่ะรองอันดับสองได้แก่
รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
แทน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 
น้องเจมส์ค่ะ
น้องเจมส์ ตัวเล็กพลังเหลือเฟือของเรานั่นเอง
เสียงก็เพราะกรี๊ดก็ดังลูกใครก็ไม่รู้
มายาชีวิต เป็นเพลงที่ร้องยากมาก
ต่อไปรองอันดับที่หนึ่ง
รองอันดับที่หนึ่งได้แก่
ตึ้งตึ้ง
แทน
One Moment in Time ค่ะ
One Moment in Time ครับน้องฝันครับได้รองอันดับหนึ่ง
นั่นหมายถึงว่ารางวัลชนะเลิศตกเป็นของ
รางวัลชนะเลิศนะคะ The Best of the Best Junior Award นะคะ
ได้แก่
ได้แก่น้องลิลลี่ค่ะ
น้องลิลลี่ค่ะ
The Beautiful นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเรามารุยต่อกันเลยนะคะ
ถ่าย
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงตบมือด้วยรางวัลด้วยค่ะ
จะถ่ายรูปรวมไหมครับ จะถ่ายรูปรวมกันไหมครับ เลิกแล้วค่ะ
เลือกแล้วค่ะ
จากพี่จอยนะครับแล้วก็อยากเจอคนจริงใจจากเอมมี่กับพี่ชิงแล้ว
อย่าง ครับ
ค่ะ
ก็พรหมลิขิตจากปั๊บและพาย
นะคะห้าเพลงรวดเลย